นี่คือแข้งติดขาคตองค์ที่ เจ็ดนะครับครูบาอาจารย์นี่คือองค์ที่เจ็ด ครับ ที่ถ่ายทำมานี่คือองค์ที่เจ็ด ก็สภาพก็ใช้เหมือนกันนะครับผมว่า ใช้ค่อนข้างออกจะเยอะเหมือนกัน แต่เนื้อหาสาระก็แตกต่างกันบ้างนิดๆหน่อยๆคาบไขอะไรต่างๆก็แตกต่างกันอยู่บ้างครับ แต่ว่าเป็นพระที่สภาพใช้ หน้าตาหลวงพ่อก็เป็นลักษณะอย่างนี้ครับครูบาอาจารย์ ครับ ก็ถือว่ามีโอกาสก็เลยมาถ่ายทำถ่ายทอดให้ได้ดูกันใน YouTube นะครับ ใน Facebook ผมก็จะพยายามทำ แบบ วิดีโอลงไปด้วยแล้วก็ ใน Facebook ผมก็จะลงแบบ รูปถ่ายลงไปด้วยเพราะว่าครูบาอาจารย์ท่านก็ บอกว่าอยากจะดูรูปถ่ายด้วยอะไรเงี้ยก็พยายามลงรูปถ่ายลง ในยุคช่วงหลังๆนี่ผมก็พยายาม พยายามลงนะครับแต่ช่วงก่อนๆมานู่นโอ้โห ก็ไม่ได้ลง ลงไปเป็นบางส่วนเท่านั้นก็เข้าไปดูได้ ใน YouTube ไอ้ใน Facebook ของสุภาพคำทองจักร มีอยู่สี่ Facebook นะครับแล้วก็ใน Twitter ผมก็ ทำเอาไว้ครับก็จะโพสต์จากใน YouTube ไปลง Twitter ให้ท่านได้ดูเรียงลำดับ ของเกจิอาจารย์ต่างๆนะครับ ลงใน Twitter ด้วยครับสุภาพคำทองจักร ครับศูนย์พระ ARL หรือศูนย์พระเครื่อง ARL ของเซียนข้างถนนคนนี้ ในเมื่อมีโอกาสก็พยายาม มาถ่ายทอดถ่ายทำของที่มีอยู่ ให้ พ่อแม่ครูบาอาจารย์ได้ศึกษากันและให้พี่ๆน้องๆลูกๆหลานๆที่สนใจเรื่องพระ ครับ ได้ศึกษากันเพราะว่าในพระนี่มักจะมีสิ่งสำคัญสำคัญอยู่ในองค์พระนะครับ โดยเฉพาะเหล็กไหลก็ผมก็มีผมก็ลงไปแล้วเป็นของที่มีอยู่ในองค์พระ แล้วก็เม็ดพระธาตุของ ผงพระธาตุของพระอรหันต์ยุคแบบ เก่าในขุนแผน แบบ วัดใหญ่ชัยมงคลรู้นะครับ ที่องค์สมเด็จพระนเรศวรท่านสร้างผมก็ลงไปไว้ ครับถ้าครูบาอาจารย์อยากจะดูเม็ดพระธาตุของพระพุทธเจ้าหรือของพระอรหันต์ ตั้งแต่สมัยโบราณก็เข้าไปดูได้ในขุนแผน ของวัดใหญ่ชัยมงคล ที่ผมลงไปไว้แล้วนานแล้วด้วย ครับนี่คือว่าสิ่งสำคัญสำคัญน่ะ มักจะอยู่ในพระ เพราะฉะนั้นเหล็กไหลผมก็ ถ่ายทำไปแล้วว่าอยู่ในพระ แล้วก็เม็ดพระธาตุ ที่ แบบ ก็อยู่ในผง ของ ขุนแผนวัดใหญ่ชัยมงคลผมก็ลงไปแล้วครับ ให้ครูบาอาจารย์ได้ศึกษากัน เพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญสำคัญของ หรือว่าศาสตร์โบราณโบราณมักจะอยู่ในองค์พระ เพราะฉะนั้นก็เป็นแบบคนโบราณก็คงจารึกไว้ใน องค์พระเพราะว่าพระเป็นสิ่งที่แบบ เคารพนับถือของกราบไหว้ บูชาของคนทั่วๆไป ก็เลยจารึกศาสตร์ทั้งว่าศาสตร์เหล็กไหลทั้งว่าเม็ดพระธาตุไว้ในองค์พระ อย่างที่ผมพูด ครับก็เข้าไปดูได้ในศูนย์พระ ARL ใน YouTube นะครับ ใน Facebook ครับ ก็พยายามลงไว้ ให้ รุ่นลูกรุ่นหลาน รุ่นและเพื่อนๆได้ศึกษากันและพ่อแม่ครูบาอาจารย์ท่านก็ เคยสนับสนุนแล้วก็ เคยแบบ ให้วิชาหรือว่าให้พระให้ความรู้ผมมา ผมก็ได้มาลืมตาอ้าปากได้อยู่ทุกวันนี้ก็เพราะ ส่วนหนึ่งก็จากพระครับแต่ว่าเราก็ไม่ค่อยได้ราคา อย่างมากก็หลักแสนไม่ถึงกลางหลักแสนต้นๆสองแสนสามแสนอย่างเงี้ย ครับ ก็ปล่อยไปบ้างครับ นี่คือศูนย์พระ ARL หรือศูนย์พระเครื่อง ARL ของเซียนข้างถนนคนนี้ ชอบอย่างไรอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม ให้หน่อยนะครับครูบาอาจารย์แล้วก็พยายามเปรียบเทียบ วิดีโอหรือว่าจากรูปภาพที่ผมลงลงไว้ ดูว่าเนื้อพระถึงเนื้อพระได้เป็นอย่างไรครับ ขอบคุณมากครับครูบาอาจารย์ครับกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับสวัสดีครับ